สวัสดีครับสถานการณ์ในยูเครนในตอนนี้ก็มีการยิงปืนใหญ่ในเขตดอนบาสแน่นอนว่ามีข้อตกลงหยุดยิงกันอยู่มันก็เลยทำให้ต่างฝ่ายต่างอ้างว่าอีกฝ่ายนี้เป็นคนยิงก็เพื่อความชอบธรรมของตัวเองโดยเฉพาะมีข่าวว่ายูเครนเนี่ยยิงปืนใหญ่เข้าไปในเมืองของรัสเซียนั่นเท่ากับว่ายูเครนเนี่ยรุกรานรัสเซียและรัสเซียมีสิทธิ์ใช้กำลังตอบโต้อันนี้มันก็เป็นการชิงเหลี่ยมกันตรงนี้แต่ว่าถึงกระนั้นเองนะครับถ้ายูเครนเนี่ยยิงเข้าไปในเขตของรัสเซียจริงรัสเซียก็ยังมีเหตุผลไม่พอในการใช้กำลังเพราะว่าต้องผ่านขั้นตอนการยิงกระสุนควันเพื่อเตือนรวมทั้งยื่นหนังสือประท้วงหรือว่าแจ้งให้ทราบตามหลักการนะครับ แน่นอนว่าสถานการณ์ในดอนบาสจะเป็นตัวกำหนดทิศทางสถานการณ์ได้เบื้องต้นอันนี้อธิบายเพิ่มเติมนะครับเมืองลูฮันส์แล้วก็โดเนตส์ประกาศโดยรัฐบาลท้องถิ่นว่าเป็นรัฐอิสระมาตั้งแต่ปี 2014 แต่ก็ไม่มีใครรับรองรัฐบาลของยูเครนพยายามเข้าควบคุมแต่ก็เข้าไปไม่ได้เพราะว่ามีกองกำลังติดอาวุธหลังจากมีการปะทะหนักมีผู้เสียชีวิตไปประมาณ 14,000 กว่าคนก็มีการนัดเจรจากันนะครับที่กรุงมินสก์ของเบลารุสคนที่เจรจาก็คือรัฐบาลของยูเครนกลุ่มดอนบัสแล้วก็รัสเซียอันนี้อาจจะมีคนสงสัยว่ารัสเซียเนี่ยมาเกี่ยวอะไรมาได้ยังไงจริงๆแล้วรักเนี่ยต้องมี2คนยูเครนกับดอนบัสรัสเซียก็อ้างว่าคนในดอนบัสเนี่ยส่วนมากมีเชื้อสายของรัสเซียรัสเซียก็ต้องมานะครับไปเจรจาที่กรุงเบลารุสซึ่งเป็นฝ่ายของรัสเซียอีกเพราะฉะนั้น3รุม1ยูเครนนี่โดนรุมทำให้ข้อตกลงที่ยูเครนทำไว้นี่เสียเปรียบเป็นอย่างยิ่งบุกดอนบัสก็ไม่ได้ใช้อาวุธก็ไม่ได้ให้เจรจาได้อย่างเดียวมันก็เท่ากับว่ารอให้รัสเซียนี่ผนวกรวมแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นยูเครนนี่ลำบากเหมือนกันในดอนบัสเพราะว่าข้อตกลงที่ตัวเองนี่ไปลงนามเอาไว้มันเสี่ยงต่อการที่รัสเซียจะอ้างเหตุละเมิดข้อตกลงในตรงนี้ได้นะครับแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาและก็รัสเซียต่างส่งกำลังเข้าไปในยูเครนนี่ไม่ได้ได้แค่คุมเชิงทั้งคู่รัสเซียก็ซ้อมรบโชว์พลังกันไปโดยเฉพาะล่าสุดนะครับมีการโชว์ยิงขีปนาวุธความเร็วสูงทั้งแดกเกอร์คาลิเบอร์และก็อีกมากมายฝ่ายสหรัฐอเมริกากับนาโต้ก็ส่งกำลังไปดูลาดเลาแถวนั้นนี่มากขึ้นทั้งโปแลนด์โรมาเนียโดยเฉพาะเครื่องบินนะครับปกติแถวนั้นก็มี F-16 Eurofighter rafale นี่ลาดตระเวนอยู่แล้วสหรัฐอเมริกาส่ง f-15 eagle ไปเอสโตเนียเยอรมันนี่ส่ง Eurofighter มาเพิ่มนิดหน่อยแต่ก็ยังไม่มีแรปเตอร์นะครับสิ่งที่น่าสนใจคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่ง F-16 จากฐานทัพอากาศในอิตาลีบินเข้าไปในโรมาเนียมันก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยมี F-16 นี่เยอะอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ธรรมดาก็คือ F-16 ที่ส่งไปเนี่ยเป็น F-16CM แล้วก็ติดอาวุธพร้อมรบ AIM 120D แล้วก็ AIM 9X มีถังน้ำมันสำรองด้วย มันเหมือนมีภารกิจพิเศษไม่เหมือนการบินลาดตระเวนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ และก็ดูเหมือนว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมั่นใจใน F-16CM ในการเผชิญหน้ากับเครื่องบินสารพัดซูของรัสเซีย F-16 นี่มีหลายเกรดนะครับ F-16CM คืออะไร ทำไมสหรัฐอเมริกานี่มั่นใจไม่ร้องหาแรปเตอร์สักนิด F-16 มันมีหลายรุ่นมากกว่าที่เราได้ยิน มีได้มีแค่ F-16AB F-16CD ด้วยการออกแบบมีหลักอากาศพลศาสตร์ที่ดี มีความคล่องตัวปราดเปรียว F-16 มีแรงขับต่อน้ำหนักที่ดีอยู่แล้วนะครับ มันสามารถ modify ได้หลายภารกิจหลายชนิดหลายเกรดแล้วก็หลายราคา โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาผู้ผลิตเนี่ย ส่วน F-16 รุ่นส่งออกก็อีกเรื่องนะครับ โดยกองทัพอากาศของยูเครนนี่ค่อนข้างอ่อนแอ การระวังทางอากาศจากนาโต้จึงสำคัญมาก ธรรมชาติของ Eurofighter Typhoon กับ rafale เนี่ยมันถนัดโจมตีภาคพื้นนี่มากกว่าขับไล่ เพราะฉะนั้นการที่จะ intercept ขับไล่สกัดกั้น ก็ฝากความหวังไว้กับ F-16 นี่แหละครับในยุโรป F-16CM แน่นอนว่า C คือรุ่นที่นั่งเดียว ให้เราลืมบล็อกไปได้เลยไม่ต้องคิดถึงมันนะครับ บล็อก 5052 หรือว่าบล็อก 7072 เพราะว่า F-16CM มันเป็นรุ่น Special Edition ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา แน่นอนว่าการ Modify F-16 นี่ยิบย่อยมาก แต่ว่าโครงการ Modify F-16 ที่ใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในปี 2010 หรือว่าปีพ.ศ. 2553 นะครับ ก็คือโครงการ CSIP หรือว่า Common Configuration Implementation Program ซึ่งก็นำไปสู่ความสามารถของ F-16 ที่เพิ่มขึ้น ท่ามกลางการมาของ F-35 Lightning II แม้ว่า Lockheed Martin จะซื้อ F-16 ไปแล้วไปไว้ในบริษัทตัวเองนะครับ แต่ว่า F-16 เนี่ยมันดีเกินกว่าจะปล่อยให้ตายไปอย่างช้าๆเราจะไม่พูดถึงระบบต่างๆว่ามีอะไรบ้างครบและก็ทันสมัยที่สุดของเครื่องบินรบที่ควรจะมี และมันสามารถยัดลงไปในสรีระของ F-16 ได้ สิ่งที่น่าสนใจคือเครื่องยนต์ อย่างที่เรารู้นะครับ เครื่องยนต์ของ F-16 ใช้ได้ทั้ง GE หรือว่า General Electric แล้วก็ Pratt and Whitney GE นี่แรงกว่า แต่ว่า Pratt and Whitney เสถียรกว่าทนทานกว่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าคิดคือโครงการเลวีของ israel มีการนำเครื่อง Pratt and Whitney ไป modify ทำให้มันสั้นลงนะครับ แล้วก็ได้แรงขับเพิ่มขึ้นเยอะกว่าเดิมมาก แม้ว่าจะทำให้พิสัยการบินสั้นลงไปก็ตาม แต่ว่าประโยชน์ที่ได้ก็คือแรงขับที่สามารถบรรทุกได้มากกว่า F-16 เดิมๆมาก แต่ว่าโครงการเลวีถูกสั่งให้ยกเลิกลงไป อันนี้มันก็น่าคิดว่าเทคนิคของ israel ในเรื่องนี้สหรัฐอเมริกาจะเอามาใช้ไหม และ F-16CM มันใช้เครื่องของ Pratt and Whitney ซะด้วย มันมีความพิเศษซ่อนอยู่ในตัวของ F-16CM นอกจากความสามารถด้านสมรรถนะที่ประเมินเหนือกว่า F-16 บ้านทั่วไปแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คืออาวุธที่ใช้ แน่นอนว่า AIM 120D ขีปนาวุธพิสัยกลางขั้นก้าวหน้า หรือว่า AMRAAM มีระยะ 160 กิโลเมตร มี AIM 9X นะครับ ก็คือขีปนาวุธแสวงความร้อนรุ่นล่าสุด ซึ่ง AIM 9 เนี่ย มันมีรุ่นยิงรถถังได้ด้วยนะครับ ความน่าสนใจอีกอย่างของอาวุธของ F-16CM คือมันมีภาพวิดีโอจากห้องนักบินของ F-16CM กำลังปล่อยขีปนาวุธซึ่งมันลูกใหญ่มาก เห็นแวบแรกไม่รู้หรอกครับ พอยิงออกมาปุ๊บพระเจ้า นี่มัน AIM 54 Phoenix นี่หว่า นี่มันอาวุธประจำตัวของ F-14 Tomcat อันลือลั่น มีเครื่องบินไม่กี่ลำที่ใช้ Phoenix ได้ แม้แต่ f-15 eagle ก็ไม่สามารถทำออกมาได้ดีได้นะครับ ต้องเป็น Tomcat เท่านั้น คราวนี้ Phoenix มากับ F-16CM ตัวเล็กมันไม่ธรรมดา ความแรงของเครื่องยนต์เรดาร์ต้องไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือความพิเศษของ F-16CM อันนี้เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ AIM 54 Phoenix อันนี้เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศขนาดใหญ่ มันสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการเครื่องบินทิ้งระเบิดหรือว่าเครื่องบินขนาดใหญ่ อิหร่านนี่เคยเอาไปใช้มาแล้วนะครับ นัดเดียวจัดการเครื่องบินฝ่ายตรงข้ามได้ถึง 4 ลำมาแล้ว ใหญ่แรงเร็วไกล นั่นก็แสดงว่า F-16CM เนี่ยมันจัดการเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียได้ด้วย เห็นตัวเล็กๆ ความสามารถไม่เล็กแล้วนะครับ รัสเซียจะมาทิ้งคุณพ่อของระเบิดทั้งมวล หรือว่า Father of all Bomb แบบง่ายๆ ไม่ได้แล้วนะครับ